เดือนนี้ธันวาคม Umbrella ครบ สิบเอ็ด ปีของการวางจำหน่ายแล้วนะคะ และ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา
ก็ไม่เคยจ้างนางแบบเซเลบมาถือโฆษณาเลยนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นนะคะกำลังมองหากันแดดดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าใช้มาเท่าไหร่กี่แบรนด์ก็ยังไม่ถูกใจนะคะ จะไปซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ตอนนั้นเนี่ยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็ไม่ได้มีกำลังจะซื้อ จนเพื่อนคนหนึ่งแนะนำ Umbrella กันแดดหน้าให้ เขาเคลมว่าเป็นกันแดดตัวสุดท้ายก็เลยลองเปิดใจค่ะ ปรากฏว่าเฮ้ยพอลองแล้วก็คือมันใช่อย่างที่เขาว่าจริงๆ มันเคลมปัญหาทั้งหมดนะตอนนั้นที่หญิงมีเลยก็คือหน้ามันหน้าเมือกหน้า drop ระหว่างวันต้องใช้ primer ด้วยนะคะ คุม base เนี่ยพอใช้ Umbrella ปุ๊บไม่ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นเลย หน้าใสกิ๊กหน้าวิ้ง คือแบบเฮ้ยที่เขาเคลมว่ากันแดดตัวสุดท้ายอ่ะมันจริงจริงๆ แล้วก็เราก็ไปโฆษณาให้เพื่อนร่วมงานเราซื้อด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยไม่นาน Umbrella ก็ไม่ถึงปีนะคะ ก็ออก Sunday กันแดดตัวมา ซึ่งเราอะชอบ Umbrella กันแดดหน้าอยู่แล้ว แล้วเราก็คิดว่าเขาก็ต้องออกกันแดดตัวที่ดีมากที่สุดแน่นอน ก็คือตัวนี้นะคะ Sunday กันแดดตัว ก็ตัดสินใจซื้อไม่ยากค่ะ ก็ซื้อเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
เจอแล้วตอนนั้นซื้อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันสิบสาม กันแดดตัวซื้อ สิบเอ็ด กันยา สองพันสิบสาม เหมือนกัน
ที่เราใช้นานขนาดนี้เลยเชียวเหรอ แต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังใช้สองตัวนี้อยู่ และก็คงจะใช้ตลอดไปค่ะ